สินจากอะไร ตัดสินจากการที่มันมาประชิดมาประชิดแล้วเราไม่หึ่มเลย พอมันมาประชิดประชิดแล้วเราไม่หึ่ม พอไม่หึ่มปุ๊บ ไอ้จุดที่มันจะต้องเป็นชนวนระหว่างกันเนี่ย มันก็ยึดไปเลยทีนี้ ศาลโลกตัดสินตอนนั้น แม้ตอนนี้เนี่ยเราเนี่ยไม่ได้อยู่ในประชาคมของศาลโลก ศาลโลกมึงจะว่าโลกหน้าโลกไหนโลกนี้โลกนั้นเราออกมาแล้ว มึงไม่มีสิทธิ์มาจะตัดสินกูอีกต่อไป เพราะกูไม่อยู่ในประชาคมศาลโลก ศาลโลกไม่มีสิทธิ์ในการที่จะมาตัดสินดินแดนของประเทศไทยอีกต่อไป เพราะเราไม่อยู่ในประชาคมนั้นอีกต่อไป แม้กระนั้นก็ตามแต่ แต่เราก็ไม่สมควรในการที่จะปล่อยให้มันมาประชิดประชิดหรือมาขุดคอเลตต่อหน้าต่อตาของเรา เพราะฉะนั้นการที่ทหารไทยไล่ทหารเขมรไปเป็นเรื่องที่ถูกต้องที่สุดแล้ว ส่วนกรณีที่นักการเมืองอย่าเสือกให้มากเรื่องความมั่นคงอะ อย่าเสือกให้มากเรื่องความมั่นคงอะ โดยเฉพาะอี สทร อะ ตำแหน่งอะไรก็ไม่ใช่ การที่เป็นพ่อของนายกรัฐมนตรีก็ไม่ได้หมายความว่า การไม่รู้สี่รู้แปดทั้งพ่อลูกเนี่ย จะทำให้ประเทศไทยเนี่ยเสียเปรียบอะไรบ้างก็ไม่รู้เนี่ย เพราะฉะนั้นเนี่ย ถ้าคุณมีบ้านอยู่ที่ขแมร์ ถ้าเกิดคุณเนี่ยมีพี่ มีขแมร์ มีพ่อของนายกขแมร์เป็นพี่ชาย ถ้าคุณมีบ้านอยู่ที่ขแมร์ มีคฤหาสน์อยู่ที่ขแมร์ และมีสัญชาติขแมร์ก็ตามแต่ ตั้งแต่ชาติปางไหน หรือว่าคุณมีบัตรประชาชนของขแมร์ก็ตามแต่ แต่ไม่ได้หมายความว่ามึงจะใช้ประเทศไทยเป็นข้อต่อรองของขแมร์อยู่เยี่ยงไป การที่คุณจะไปอยู่คฤหาสน์ที่ขแมร์ แต่ก็ไม่ได้หมายความว่าคุณจะต้องเอาผืนแผ่นดินไทยทั้งแผ่นดิน เอาแข้งเอาขาของทหารไทยทั้งหมดทั้งมวลประมาณกี่คนก็ตามแต่ ไปเป็นตัวประกันสำหรับการอยู่รอดของพวกคุณและโคตรเหง้าของคุณนะ จะบอกให้ อย่างไรก็ตามแต่นะคะ เราเนี่ยถ้าเกิดว่ามันเนี่ยฮึ่มๆแฮ่มๆอย่างเนี้ย สิ่งหนึ่งที่เราจะต้องเจรจาคืออะไร เราจะต้องเจรจาส่งคนงานขแมร์กลับประเทศมันให้หมด ถ้าเกิดมึงยังแฮ่มๆ แล้วก็มึงยังมากระแซะกระแซะกระแซะเข้ามาซิตามตะเข็บชายแดนของพวกกูนะ ไม่งั้นกูจะไม่ปราณีปราศรัยมึงนะ เช่นนั้นแล้วปุ๊บเนี่ย กูจะงดนะคะการจัดการสร้างสะพานเชื่อมระหว่างกัน และกูต้องใช้เงินประมาณอีกกี่สิบล้านบาทก็ตามแต่เนี่ย กูจะเลิกสร้างสะพานเชื่อมระหว่างมึง จากนั้นปุ๊บเนี่ย ถ้าเกิดมึงเนี่ยมากระชิดประชิดประชิดแล้วก็กระแซะเข้ามาซิอยู่เรื่อยๆเรื่อยๆ มึงไม่หยุดนะ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวกูจะส่งขอทานมึงกลับประเทศให้หมดเลย มึงไปหาแดกอยู่บ้านมึงก็แล้วกัน วิธีการเจรจา เรื่องอะไรจะให้มันมาเขกหัวเราล่ะ นี่คือวิธีการเจรจาค่ะ นะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยการ Joint Committee ต่างๆ เหล่านี้ต้องเรียกเจรจาแล้วค่ะ และอีกอย่างหนึ่งนะคะ วิธีการจะเจรจาก็คือว่าไม่ควรจะปล่อยให้ระดับล่าง ไม่ควรจะปล่อยให้นายกรัฐมนตรีเจรจาแต่เพียงผู้เดียว ทำไมล่ะ อีนี่มันจะไปรู้สี่รู้แปดอะไร มันก็เสียเปรียบอีฮุนมาเน็ตนะเซ่ ล่าสุดค่ะ อี สทร มีความไม่เข้าใจยิ่งกว่าฉันอีก อี สทร ปรากฏว่าไงรู้ไหมคะ อี สทร พูดวันนี้นะคะ เอาไมค์ใส่ใต้คางปุ๊บ แม่งพูดทุกเรื่อง สทร จากนั้น สทร วันนี้ค่ะ บอกว่า ผมก็คุยกับนายกฮุนเซนอยู่ตลอด มึงค่ะ ฮุนเซนก็เป็นอะไรก็ไม่รู้ ส่วนมึงก็เป็นอะไรก็ไม่รู้ แม่งมึงคุยกันตลอด สรุปแล้วก็อีสองตัวนี้แม่งบัญชาการระหว่างประเทศเขมรกับประเทศไทยจริงๆเลย จากนั้นปุ๊บเป็นยังไงรู้ไหมคะ แล้วก็บอกว่าก็ให้มีการถอยทั้งสองฝ่าย จุดที่ตรงนั้นควรจะเป็น No Man's Land มึงก็จะปะ จุดที่มันเป็นลักษณะของทับซ้อนยังเป็นพื้นที่อ้างสิทธิ์ต่างฝ่ายต่างอ้างสิทธิ์นั้น ไม่ต้องให้มีใครเข้าไปอยู่ไม่ว่าจะเป็นทหารไทยหรือทหารเขมรให้ถอยออกไปให้เป็นพื้นที่ no man's land ว่าสัน เฮ้ย นี่อีสึงตึงพ่อของอีอึงคึงฉันจะบอกให้นะ คุณไม่เห็นข่าวหรือไงว่ามันเนี่ย no man's land อย่างไรกะที่มันน่ะมานั่งขุดอีคูเลตน่ะคูเลตก็คือไอ้ขุด คูเลตก็คือขุดไอ้ที่กำบังอะ no man's land พ่อมึงเหรอมันมาขุดที่กำบังตรงนั้นตั้ง2 รอบแล้วมึงไปบอกมันสิว่าตรงนั้นคือ no man's land แต่มันเนี่ยเข้ามาขุดตรงจุดที่มันเป็น no man's land เข้าใจยัง อุ้ยอีพยาละแวกตรงนั้นเนี่ยมันเป็นพื้นที่ที่มึงบอกว่า no man's land แต่มันเนี่ยเข้ามาขุดตรงจุดที่มึงบอกว่า no man's land แปลว่าอะไรแปลว่ามันลุกล้ำเข้ามาในพื้นที่ no man's land แล้วมันขุดไว้แล้วการที่มันขุดแปลว่ามันสามารถที่จะอ้างอิงสิทธิ์ได้แล้วทำไมมันขุดไงเพราะฉะนั้นการที่ทหารไทยเข้าไปไล่มันบอกว่าอย่าขุดก็แปลว่ามึงขุดไม่ได้มึงมาขุดงั้นกูก็จะยืนเหยียบอยู่อย่างนี้แหละ ถ้ามึงขุดอยู่กูก็จะยืนเหยียบหัวมึงอยู่ตรงนี้แหละนั่นแหละก็เลยต้องไล่มันตะลุยบึ้ยตะลุยบึ้ยมันก็เลยซัดกันก็เลยตะลุยบึ้ยมันไปเลยไง แม่ เพราะฉะนั้นเนี่ย เมื่อมันขุดเราก็ต้องเหยียบหัวมันตรงนั้นแหละเรื่องอะไรล่ะมันขุดกูขุดดิถ้ามึงอยู่กูอยู่ ถ้ามึงไม่ไปกูไม่ไปมันก็ต้องอย่างนั้นสิ เพราะฉะนั้นไอ้ตรงที่มันขุดเนี่ยมันก็จะอ้างสิทธิ์ของมันเพราะฉะนั้นเราก็ต้องกลบแม่งเลยมึงขุดจะแม่กูกลบถ้ามึงไม่กลบกูขุดมั่งกูขุดต่อของมึงนี่แหละกูอ้างมั่ง มันก็ต้องเป็นอย่างนั้นสิ เพราะฉะนั้นเนี่ยการที่บอกว่าเอาต่างฝ่ายต่างถอยเอามึงบอกให้ทหารเราถอยแต่ขณะเดียวกันของมันแม่งจะบอกให้ทหารบุกต่อไปรู้หรือยังไปดูดิข่าวที่คแมรเขารายงานกันให้หึ่มเลยและเอกสารอย่างเป็นทางการของทหารคแมรเขาปล่อยบนโซเชียลเต็มไปหมดเลยสร้างความฮึกเหิมในพื้นที่เขมรเต็มไปหมดเลยนั่นคือมันปล่อยเอกสารมาเลยว่าคำสั่งของนายกรัฐมนตรีที่ฮุนมาเน็ตบอกให้บรรดาพวกทหารเขมรพร้อมกับยุทโธปกรณ์เข้าประชิดชายแดนเพื่อป้องกันไว้วาสนามันอะ และทีนี้ท่านที่ปรึกษาท่านประธานอาเซียนซึ่งเป็นสทรของนายกรัฐมนตรียกหูหาฮุนเซนหายังไงล่ะมึงยกหายังไงมึงยกหายังไงเขายกมายุทโธปกรณ์พร้อมกับกำลังพลมาทั้งเต็มเลยหมดเลยอะ ฮะยกหูหาฮุนเซนยังไงยกไปยังไงพอวางหูเสร็จปุ๊บฮุนเซนกับฮุนมาเน็ตไอตระกูลฮุนมันส่งทหารเข้ามาประชิดชายแดนเต็มไปหมดเลยตอนนี้มันไว้ใจไม่ได้ใช่มันเหมือนกับหมาจิ้งจอก คือเขาไม่ไว้ใจมันอยู่แล้วเพราะฉะนั้นเนี่ยนาทีนี้เนี่ยให้กำลังใจทหารไทยอย่างเดียวและที่สำคัญที่สุดนะมึงจะเสือกอะไรก็ตามแต่เป็นกิจการของทางความมั่นคงกิจการของอธิปไตยทหารไทยต้องลุยต่อไปและสภากลาโหมก็จัดการต่อไปผู้บัญชาการทหารบกสามารถจัดการได้ถ้าเกิดจัดการไม่ได้ก็ไม่ใช่ผู้บัญชาการทหารบกแล้วล่ะค่ะ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดจัดการขแมร์ไม่ได้ เราก็คงไม่สามารถเป็นประเทศไทยอยู่ได้แล้วล่ะค่ะ ก็ไม่ใช่เรื่องที่จะต้องมานั่งทำสงครามรบรากันหรอกนะ แต่เป็นเรื่องที่ว่าเราจะเสียอธิปไตยแม้แต่ตารางนิ้วเดียวก็ไม่ได้ค่ะ ถ้าเกิดมันเนี่ยเล่นสองหน้าสามหน้า สี่แฉกแปดแฉก และขณะเดียวกันมันก็ให้ผู้นำของมันยกหูหาผู้นำของเรา และผู้นำของเราก็สึงตึงอึงขึง ทั้งพ่อทั้งลูกอยู่อย่างเงี้ย คำถามก็คือว่าเราจะเสียหายนะสิคะ ดังนั้นเนี่ยเราไม่ต้องให้อีสองพ่อลูกนี่มานั่งเสือกหรอกค่ะ เรื่องความมั่งคั่งมั่นคงอะค่ะ ขนาดความมั่งคั่งก็เจ๊งบงไปแล้วเนี่ย จะให้มันเสือกเรื่องความมั่นคงอีกจะชิบหายกันเอานะคะ มึงคุยกันยังไงคะ อีสองพ่อลูกน่ะ อีลูกคุยกับอีลูก อีพ่อคุยกับอีพ่อ มึงคุยกันยังไง ให้เขาล่อตรงชายแดนเรา มึงคุยยังไง